พี่ห้อยผมถามหน่อย นี่เขาเรียกว่าอะไรนะนี่
ถ้วยเซรามิก
ถ้วยสำหรับใส่ยาง
ใส่ยาง
อ่ากองตึมอยู่เนี่ย อ่า ซื้อมาทำอะไร
ใส่ยางครับ
ใส่ยางแต่แต่ไม่ไม่ใช้แล้วเหรอ
ไม่ใช่แล้วครับ
ไม่ใช้เพราะ
ไม่พอใส่ครับ
ไม่พอใส่ คือแรกๆนี่นะครับแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยไอ้ถ้วยนี้เอามากรีดยางนะครับ แต่กรีดแล้วมันไม่เคยเต็มหรอก
ออก
เออออกแต่ประมาณนี้ พอเปลี่ยนมาใช้ปลานิลทองแล้ว น้ำยางแบบนี้เลย ถ้วยนี้ไม่รู้จะเอาไปขายที่ไหนแล้ว <laughs> นี่นะครับ อันนี้อันนี้ถ้วยนี่พันลิตรไอ้พันพันอะไรนะ อ่าเขาเรียกว่าถ้วยใบเบอร์ใหญ่ประมาณหนึ่งพันอันนี้ประมาณหกร้อยเขาเรียกภาษาเขาเรียกนะ อันนี้หกร้อยแต่ก่อนเนี่ยใช้เนี่ยตัวนี้บอกว่าเหมาะสมแล้ว ตอนใช้ปุ๋ยตลาดนะครับ พอมาใช้ปลานิลทองอันนี้ใช้ไม่ได้มันล้นนะครับ อืม ก็เลยเห็นว่า ก็เห็นว่านี่เห็นไหมเนี่ย มันแตกต่างกันเยอะไหมครับ เบอร์หนึ่งเยอะไหมอ่า แต่ก่อนใช้ใช้ใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ย ตัวนี้บอกเหมาะสมแล้ว แต่ทุกวันนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับกรีดมีดเดียวเต็มนะครับ ล้นนะครับ ก็เลยต้องมาเปลี่ยนแบบนี้ ซื้อมาแล้วไม่รู้จะไปขายที่ไหนเออพิสูจน์ได้นะครับว่าปลานิลทองเนี่ยกรีดมีดเดียวเต็มถ้วยสองมีดเต็มถ้วย แล้วถ้วยใบเบอร์เล็กเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วนะครับอ่าถ้าท่านไหนที่ยังกรีดน้ำยางไม่ออกน้ำยางน้อย มาลองดูอันนี้พิสูจน์ได้นะครับ ถ้าคนไหนดูพี่ห้อยแล้วไม่เชื่อนะครับ พิสูจน์จากปุ๋ยเลยนะครับ เอาปุ๋ยไปสักกระสอบหนึ่งไปใส่สักห้าสิบต้นอ่าปลานิลทองเนี่ยน้ำยางจะออกมาแบบนี้ถ้วยเล็กๆนี่จะเป็นปัญหาใครสวนไหนที่ซื้อถ้วยเล็กๆนี่จะต้องได้ซื้อถ้วยใหม่
ครับ
นะนะครับ
ต้องลงทุนใหม่
อืมต้องลงทุนใหม่ ต้นไม้เป็นคนตัดสินครับอย่าเพิ่งเชื่อผมกับพี่ห้อยครับอ่าลองไปใส่ดูปลานิลทองนะครับ กระสอบเดียวอ่าห้าสิบต้นเนี่ยน้ำยางจะออกแบบนี้นะครับ
ต้นยางที่เสื่อมโทรมนะครับใส่ได้เลยครับไม่ต้องลังเลครับ
เออหน้ายางตายนึ่งมีปัญหาน้ำยางออกไม่เต็มหน้า หน้ายางบางเปอร์เซ็นต์ยางต่ำใช่ไหมพี่ห้อย
ครับปีแรกก็ต้องใจเย็นหน่อยครับต้องให้ให้ทำงานก่อน
อืม อืม
ต้องใจเย็นหน่อยแต่ปีสองครับจึงจะรู้ผล
ปลานิลทองน้ำยางจะออกช้า แต่ออกแล้วจะออกนิ่ง ถ้าสามมีดเต็มถ้วยสองมีดเต็มถ้วยก็จะสองมีดตลอด แต่ถ้าเคมีนะเจ็ดวันนี่สองมีดเต็มถ้วย แต่พอสักหกสิบวันก็จะเป็นสามมีดเต็มถ้วยสี่มีดเต็มถ้วยคือออกเร็วแล้วหมดไวพิสูจน์ได้ด้วยต้นยางนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผม ต้นไม้เป็นคนตัดสินกรรมการใหญ่นะครับ
ตอนนี้ตอนนี้เก็บเองไม่ได้ครับต้องจ้างเขาเก็บครับ
อย่าลืม <laughs> นี่เห็นไหมเก็บไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วเก็บไม่ไหวครับ
เก็บไม่ไหวมันได้เยอะ อ่า แต่ก่อนเคย
ต้นสี่ห้าถ้วย
อืม แต่ก่อนเคยได้เจ็ดร้อยกิโลทุกวันนี้เนี่ยหนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่งพันห้าร้อยท่านผู้ชมคิดว่าเพิ่มขึ้นไหม ได้เงินเพิ่มขึ้นไหมพี่ห้อย
ออกเยอะต้นไม่โทรม
อืม อืม
ออกสม่ำเสมอ
เออ เออ
เขาออกเขาไม่ไม่ออกไปไปหมากนะเขาออกครึ่งคอนครึ่งคอนครึ่งคอนอย่างเงี้ย
อืมขึ้น เออ
แต่เขาออกเสมอ
ออกเสมอ ออก คือหมายถึงว่าน้ำยางไม่พลาดหรอกครับ ไม่มีตก น้ำยางไม่ตกนะครับ
กรีดสองคืนก็เท่าออกเท่าเดิม
จาก ครับ
แต่ต้องหยุดพักแล้วครับ แต่ต้องหยุดบ้างนะครับ
เออ
ให้เขาพักผ่อน
เออ อย่าลืมนะครับ อ่า ถ้าท่านไหนมีปัญหาน้ำยางออกน้อย หน้ายางแข็ง มาลองปลานิลทองดูนะครับ น้ำยางเปอร์เซ็นต์ยางดีด้วย หน้ายางหนาด้วย และที่สำคัญนะครับ น้ำยางออกไม่หยุดนะ ไม่ใช่ว่า อ่า เขาเรียกว่าน้ำยางไม่ตกนะครับ อ่า ลองดูพิสูจน์ดูนะครับ ต้นไม้เป็นคนตัดสินครับ